แล้วก็เอาใหม่
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พี่ศิระจะมาเสนอรถยนต์ Corolla อัลติส นะฮะในรูปแบบแท็กซี่ครับ มาด้วยแคมเปญคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 75,000 บาท ผ่อนวันละ 686 บาท เท่านั้นเอง ที่โตโยต้านครธนของเราออกรถง่ายนะครับ เงื่อนไขน้อย รถอัลติสตรงนี้นะครับ เราสามารถจะติดตั้งแก๊ส LPG ก็ได้หรือ NGV ก็ได้ มาพร้อมกับป้ายว่าง โป๊ะ วอลมิเตอร์ และมาตรฐานแท็กซี่รุ่นใหม่ครับ ไม่จำเป็นต้องใช้คีย์การ์ดในการรูดสตาร์ทรถแล้วนะครับ ภายในของเราก็ติดตั้งเบาะหนังมาจากโรงงานด้วยด้ายสีเงินนะครับ ติดตั้งมิเตอร์พร้อมใบสลิปนะครับ ที่ได้มาตรฐานจากกรมขนส่งนะครับ ด้านหลังนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ มีออปชั่นพร้อมนะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกุญแจรีโมทกด push start นะครับ และยังมีแอร์ตอนหลังด้วยเครื่องยนต์กันครับ
มาดูห้อง
คุณลูกค้าสามารถที่จะดูเลือกแก๊ส LPG หรือ NGV ก็ได้นะครับ และเราสามารถติดตั้งเป็นถังโดนัทนะครับ หรือถังแคปซูลตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ สนใจติดต่อโทรมานะครับ ผมรออยู่